สวัสดีจ้าพี่น้อง นกจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาเอ็ดเมนูแจ่วปลาแม็คโครจ้า วัตถุดิบของเฮาก็สิมีเนื้อปลาแม็คโครจ้า พริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็บักเขือเขือจ้า เฮาก็สิมาคั่วบักเขือเขือ พริก หอมแดง กระเทียมจ้า ตำบักเขือเขือสุกแล้วเฮาก็สิมาตำเลยจ้า เฮาก็สิมาตำบักเขือเขือ พริก กระเทียม หอมแดงให้ละเอียดเลยจ้า พอตำพริก หอมแดง กระเทียมละเอียดแล้วเฮาก็ใส่เนื้อปลาแม็คโครลงไปเลยจ้า ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า เฮาก็สิใส่ปลาแดกลงไปจ้า ผงนัวจักหน่อยจ้า หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ใส่หอมบั่วลงไปเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า แจ่วปลาแม็คโครจ้า กับผักต้มจ้า มาจ้า แซ่บๆนำกันจ้า